วันนี้ต้องบอกว่าเป็นคันที่ผมอยากจะรีวิวมากๆนะครับ เป็น Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด แต่ว่าได้ชุดแต่ง TRD จัดหนักจัดเต็ม รถสวยมากๆนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกับสีขาวมุกแต่ง TRD คันนี้เลย สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เอาใจ เอฟ ซี สาย Fortuner เพราะว่า ไม่ค่อยได้รีวิว Fortuner สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่มาแล้วก็ขายเร็ว บางทีไม่ถ่ายหรือคลิปรีวิวเลย แต่วันนี้ คันนี้มาถึง เพิ่งล้างเสร็จยังไม่ได้ขัดสีเลยนะครับวันนี้ผมอยู่กับ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ วี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด นะครับ เน้นย้ำเพราะ สองจุดสี่ วี เพราะอะไร เพราะว่าคันนี้นะครับแต่งชุดแต่ง TRD จากโรงงาน นะครับ ต้องว่าแต่งจากโรงงานเลยไม่ได้มาแต่งข้างนอกด้วยนะครับ ผมมีโอกาสได้คุยกับเจ้าของเก่าแล้ว คือซื้อชุดแต่ง TRD ใส่ทั้งหมดเลย รวมถึงการแรปหลังคาดำด้วย นะครับ ปกติ สองจุดสี่ วี เนี่ย สองจุดสี่ วี ปี สิบแปด สิบเก้า เนี่ย โดยพื้นฐานก็ขายกันประมาณล้านหนึ่งอยู่แล้วนะครับ และคันนี้ได้ชุดแต่งมาเราๆเห็นผมคุยกับเจ้าของเก่าเขาบอกว่าประมาณล้าน เอ้ยไม่ใช่แสนแสนกว่าบาทนะครับ รวมล้อแม็กรวมชุดแต่งรวมแรปด้วยประมาณแสนกว่าบาท ฉะนั้นแล้วใครได้ไปก็ คุ้มค่าเมื่อกี้ผมได้ผมเคยได้มาแล้วล็อตเนี้ยเคยได้มาแล้วคันหนึ่งที่แต่งแต่ว่าตอนนั้นเป็น สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ขายไปล้านสองนะครับ ขายไปล้านสองห้าด้วยซ้ำคันนั้นแต่งมาเป็นแสนเหมือนกันขายไปที่อุดรธานี แต่วันนี้ผมได้ขับสองนะครับ ถ้าขับเผินๆขับผ่านๆกันเนี่ยไม่รู้แน่นอนว่าเป็น สองพันสี่ นะฮะ สองพันสี่ วี ดิสหน้าหลังเบาะไฟฟ้าคู่หน้า แต่ง TRD คันนี้ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ข้อดีคือหนึ่ง ราคานี้ ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่ม เป็นรถบุคคลธรรมดาที่ผมซื้อต่อจากเจ้าของเข้ามาเลย รถสวยมาก สวยยังไงมาดูกัน นะครับ สวยยังไงมาดูกัน อนุญาต confirm ในเรื่องของนะครับ สภาพด้านหน้าก่อนสภาพด้านหน้าก่อนอ่าที่เห็นเลยนะครับที่ผมบอกไปคือชุดกระจังหน้ากระจังหน้ารมดำนะครับไฟโปรเจคเตอร์รมดำคือเอาง่ายๆคือเป็น TRD แหละนะครับมองเผินก็เป็นตัวท็อปสุด ก็คือถ้าหลังคาดำท็อปสุดที่เป็น Sigma Four เนี่ยก็จะมีประมาณ อ่าเท่าไหร่ล้าน เกือบสองล้านอะล้านเจ็ดหกล้านเจ็ดเจ็ดประมาณเนี้ยนะครับแต่นี่คือเอาชุดแต่งเข้ามา เนี่ยมาแต่งมาแอปพูฟ <laughs> ใส่ครับ ตัว สองจุดสี่ ก็ดูดีไปอีกแบบนึงนะครับก็ประหยัดงบเพราะว่า สองจุดสี่ เองเนี่ยรถใหม่ก็ ก็ล้านเท่าไหร่ล้านสี่สองล้านสี่สามนะครับ ชุดแต่งเข้าไปอีกเป็นแสนก็น่าจะตกประมาณ ประมาณล้านห้า ประมาณล้านห้านิดๆนะครับถ้าเป็น TRD แท้ก็ล้านเกือบล้านแปดก็ ก็ดูดีไปอีกแบบนึงก็ save ไปประมาณ สามสี่ แสนแต่พอมาเป็นมือสองก็ save ไปประมาณห้าแสนกว่าบาทนะครับล้านเก้าหมื่นอ่ะสวยๆเลยนี่ให้ดูอีกทีนึงนะครับ เป็น สองพันสี่ นะ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ปี สองพันสิบแปด หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ สองจุดสี่ ลิตรเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเกียร์ หก สปีด ความสวยไม่ต้องพูดถึงคันนี้วิ่งอยู่ เจ็ดหมื่น กิโล แล้วก็เช็คศูนย์ตลอดนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะทุกหมื่นกิโล รถสวยประวัติดี สีขาวมุกสวยๆเดิมๆแบบนี้ ใครหา สองจุดสี่ ปี สิบแปด นะครับ ดิสสี่ล้อแล้วนะ เป็น เอ บี เอส สี่ล้อ อันนี้คือความสวยของด้านหน้านะครับ กับชุดกระจังหน้า ชุดสเกิร์ตของ TRD Sportivo ของแท้นะ ของแท้เบิกจากเบิกจากศูนย์เลย เพราะว่าเพราะว่ายังไงผมอธิบายฟังนี้ สาเหตุที่เขาได้ชุดแต่งมาเนี่ย บางคน บางคนที่ซื้อ Fortuner ตัวท็อป บางทีไปเปลี่ยนล้อออก ไม่ได้ใส่ล้อนี้นะ ไม่ใส่ล้อ TRD มันก็เลยมีของที่มัน spare ไว้นะครับสต็อกไว้ในของรถใหม่ เพราะบางคนเขาก็ เอาเป็นล้อแต่ง แล้วก็ขายล้อเดิมให้กับศูนย์ประมาณนี้ถ้าชุดหนึ่งปกติก็ประมาณห้าหกหมื่นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าเป็น ล้อแท้เบิกศูนย์พร้อมยางเนี่ย ที่เป็นยางถอดป้ายแดงมาเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยล้อ TRD หน้าเงาตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยหกก้าน TRD ตัวเนี้ยรมดำตัวนี้คือ ซื้อมาจากศูนย์เลย นะครับ ยางก็ยางตรงปีอะนะครับกู๊ดเยียร์ปี สิบแปดฉะนั้นแล้วใช้งานได้อีกยาวๆ อันนี้คือ ชุดแต่งที่เพิ่มเข้ามา แล้วก็ถอยมาดูที่มุมนะครับ ถอยมาดูที่มุม อ่าสี่สิบห้าองศานะครับ ถอยมาดูที่มุม สี่สิบห้า องศาเนี่ยก็คือเป็นจะเป็น black top อย่างชัดเจนเลย เนี่ยก็จะเป็นพวกซุ้มล้อกระจกมองข้างหลังคาดำอันนี้คือ จัดหนักจัดเต็มแต่งมาให้จากโรงงานเลยนะแต่งมาให้จากโรงงานเลย สวยๆแจ่มๆแล้วก็ไมล์น้อยมากๆนะสำหรับสีขาวมุกปี สองพันสิบแปดล้านเก้าหมื่นคันนี้ นะภายใน น้ำตาลเข้มอยู่แล้วนะครับสำหรับ สองจุดสี่ อย่าตกใจนะไม่ได้ไม่ไม่ได้รื้อถึงขั้น ตกแต่งภายในเหมือนกับเป็น เบาะดำแดงเหมือนกับ TRD นะครับถ้าเป็นรื้อมันก็จะเสียของแต่ว่าเอาชุดแต่งภายนอกมาก็น่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาแล้ว ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์เลย อ่ะกุญแจเราอยู่ไหน อ่ะโอเค นี่ฮะไมล์เช็คศูนย์ตลอดเลยนี่ อันนี้ไมล์ไมล์ปัจจุบันนี่คือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ กิโล อันนี้ระยะต่อไปคือ แปดหมื่น โลพูดง่ายๆนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ เข้าศูนย์โตโยต้าคันนี้คือประวัติรถประวัติดีนะประวัติดี เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ รถกี่ปีแล้วเนี่ยปีสิบแปด ใกล้สิบสามปีแล้ว สามสี่ ปีแล้วนะครับ วิ่งอยู่ เจ็ดหมื่น กิโลแล้วรถ ไม่แท้เช็คศูนย์ ภายในก็ดูดีนะครับ แล้วก็จออ่านี่คือหลายคนสงสัยนะครับ บางคัน บางคันเนี่ยนะการ์ดก็หายนะ แต่คันนี้การ์ดไม่ได้หายนะครับ ผมจัดเก็บไว้นะครับ ผมจัดเก็บไว้เพราะว่าบางคัน บางคันเองเนี่ย มันจริงๆแล้วพูดถึงว่า ถ้าการใช้งานเนี่ย ถ้ามันหายก็จริงแต่ว่าฟังก์ชันของ Toyota มันจะไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่น ถ้าเป็น อี ซู ถ้าการ์ดหายคือใช้งานใช้งานเครื่องเสียงไม่ได้เลย แต่ถ้าเป็น Toyota โอเค ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เพียงแต่ว่ามันจะไม่มีระบบ Navigator นำทางนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นเป็น by case case by case เหมือนกันรถรถมือสองมันไม่เหมือนรถใหม่นะ และเทคนิคที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ แนะนำเพิ่มเติมเพราะว่าหลายคนเนี่ยเวลาผมรีวิวตัว สองจุดสี่ ใน Fortuner หรือว่าในตัว พันเก้าร้อย ของ Mu X เองเนี่ยบอกว่า บางทีมันอืดนะครับ มันอืดบอกว่าเครื่องมันเล็กมันอืดจริงๆแล้วมันมีเทคนิคการขับขี่อยู่ ที่ผมไปลองด้วยตัวเองนะนะครับ ถือว่าแบ่งปันกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าอย่างอย่างตัว สองพันสี่ ตัวนี้ เอาโอเคละโหมดการขับขี่มันมีอยู่แล้ว Eco Mode Power Mode ใช่ไหม Eco Mode Power Mode มีแล้ว ถ้าโหมดแรงคุณก็กด Power Mode ปึ๊บนี่ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับเป็นเกียร์นะครับ ปรับเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับ มาใช้แบบ Paddle Shift ขับก็ได้นะครับ นี่ นะครับ ปรับรอบปรับเกียร์ตามใจตัวเองเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะหก speed อยู่แล้ว อันนี้คือ อย่าให้มันแรงนะ เพราะว่าถ้าถ้าถ้าขับเกียร์ดี แล้วไปเหยียบปื๊ดอย่าให้รอบมันมาเลย มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการเร่งแซงปรับเป็นเกียร์สองเกียร์สามเนี่ย มันก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะผมเคยลองขับระยะยาวไปกรุงเทพมาแล้ว นี่คือแบ่งปันกันนะครับสำหรับคนที่ อ่าเอาว่ามันอืดจริงๆมันมีเทคนิคการขับขี่อยู่ แต่ถ้าไปใส่เกียร์ดีแล้วเหยียบคันเร่งปื๊ดเลย ไม่มันไม่ไม่ได้รอบจัดเหมือนกับตัว สองพันแปด หรือว่าเครื่อง สามพัน ขนาดนั้นนะครับ ต้องต้องนำเรียนอย่างนี้อ่ะล้านเก้าหมื่นบาทสำหรับตัว สองจุดสี่ แต่งเต็มตัวนี้แล้วก็แน่นอนอ่ะตัว สองพันสี่ สองพันสี่ ปี สิบแปด จะเป็นเบาะ เบาะไฟฟ้าคู่อยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นเบาะข้างคนขับแล้วก็เบาะคนขับคือเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ ปรับเข้ากับสรีระของผู้ขับขี่ได้ง่ายสะดวกสบายอยู่แล้ว แน่นอนอ่ะรถ เจ็ดหมื่น โลมันก็ต้องสวยจัดๆอยู่แล้วเบาะแถวสองแถวสามนี่แทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยแล้วก็มีพรมนะครับพรมเข้ารูปให้ด้วยทั้งคันเลยเต็มระบบ และออปชั่นที่เติมเข้ามานอกจากบอยฟ้าคู่ ก็ระบบ ระบบความปลอดภัยอย่างระบบเบรก เบรกเป็น เอ บี เอส สี่ล้อนะครับดิสสี่ล้อแล้วทดแทนมาเพิ่มเติมเข้ามาในตัวปี สิบห้า สิบหก เนี่ยหรือว่า สิบเจ็ด กลางปีเองเนี่ย ก็ยังไม่มีนะนี่มี สิบเจ็ด ปลายปี สิบเจ็ด ปลายปีที่จะเป็นดิสสี่ล้อแล้วก็บอยฟ้าคู่นี่คือได้ครบได้ครบเลยนะ ชุดแต่งที่บอกไปของ TRD จัดหนักจัดเต็มมาแล้วทั้งซ้ายขวาหน้าหลังคือ TRD Black Top แต่งเป็นตัวท็อปเลยนี่อันนี้เป็นติดมานะติดติดโลโก้แต่งนะครับไม่ได้ไม่ได้หลอกลวงผู้บริโภคไม่ได้โกหก เอฟ ซี นะอันนี้เป็น TRD Sigma คือเขาขายพร้อมชุดแต่งมาเลยเนี่ยเป็น สองจุดสี่ แล้วไม่ใช่ สองจุดแปด นะครับชุดแต่ง จัดหนักจัดเต็มนะสเกิร์ตหน้าหลังหลังคาดำ Black Top ประตูหลังเปิดไฟฟ้าอยู่แล้ว นี่ดูความสวยหน้าหลังนิดนึงขายอย่างเดียวนะไม่ได้ติดโลโก้ยิงยิงไฟเหมือนกับตัวอะไรนะถ้าติดถ้าติดเพิ่มก็อีกหลายตังค์นะตัวที่เป็นยิงไฟลงเป็น TRD ตอนกลางคืนแต่ไม่ติดก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ดูดีแล้วนี่ภายใน สวยเดิมดูดีนะครับมีพรมกระดุมไม่ใช่มีพรมกระดุมมีพรมสามดี ห้าดี หกดีแล้วแหละผมเข้ารูปอะนะฮะสวยงามนะหน้าหลังสวยเดิม นะครับน็อตไม่ขยับมาเม็ดอาร์คมาร์กจุดทุกอย่างเดิมจากโรงงานแล้วก็เบาะแถวสามเนี่ยดูจากลักษณะการจัดเก็บการล็อก การล็อกตำแหน่งการล็อกแล้วก็ตำแหน่งการจัดเก็บ T-belt เนี่ยสาย belt เนี่ยนะครับสาย belt ก็ เหมือนกับไม่เคยใช้งานเลยแสดงว่าเบาะแถวสองแถวสามเนี่ยบางที อาจจะยังไม่มีคนนั่งเลยด้วยซ้ำนะครับดูสภาพใหม่มากๆตอบโจทย์ใครหลายคนที่ บอกว่า Black Top มันแพงไป นะเขาก็เลยซื้อชุดแต่งมาเจ้าของเดิมมาก็ต้องขอบคุณเจ้าของเดิมที่แต่งมาได้สวยแล้วก็รักษาสภาพคงสภาพได้ดีนะครับเห็นว่าเปลี่ยนรุ่นใหม่นะนะครับก็ไม่เป็นไรผมอาสาที่จะมาขายเป็นมือสองคันนี้เองนะครับขอบคุณสินค้าคุณภาพดีจากเจ้าของเดิมด้วยให้ มงคลเซ็นเตอร์ได้มารีวิวนะครับในราคาที่สามารถเป็นเจ้าของได้นะหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนะครับคุณสมบัติ ความสวยเดิมของรถคันนี้แล้วก็ราคาหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มในกรณีที่ซื้อเงินสดด้วยนะครับถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับเพราะบางคันหลายหลายคันก็จะเป็นรถ ที่ ซื้อในนามนิติบุคคลมานะครับซื้อในนามบริษัทซื้อในนามหจกมามันก็จะมีภาษีที่มาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับจริงๆภาษีก็ไม่ได้จ่ายไม่ได้จ่ายให้ใครไม่ได้จ่ายให้ผมไม่ได้จ่ายลูกค้าก็จ่ายเข้ารัฐเหมือนเดิมนะครับแต่ข้อดีของคันนี้คือเป็นถ้าเป็นรถ บุคคลซื้อต่อกับบุคคลเนี่ยคันนี้ล้านเก้าหมื่นล้านเก้าหมื่นบาทนี่คือจบนะครับล้านเก้าหมื่นบาทคือจบไม่ได้มีการบวกอะไรเพิ่มนะครับอ่ะ เรียบร้อยดีสำหรับ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ วี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด แต่ง TRD จัดเต็มมาเรือนแสนขนาดนี้ใครหาอยู่ผมบอกเลยว่า เป็นคันที่สองตั้งแต่ผมเปิดช่อง YouTube มาที่แต่งแบบนี้นะ นะจริงๆผมก็ไปแต่งได้แต่ไม่กล้าลงทุนขนาดนั้นใจไม่ถึงขนาดนั้นนะครับใจไม่ถึงขนาดนั้นแต่ในเมื่อเขาแต่งมาให้แล้วก็ได้ตามนี้เลยช้าไม่ทันโทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับเบอร์สายตรงส.ศักดาเบอร์และก็ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันนะครับเบอร์ที่ตามลิงก์ด้านล่างหรือว่าตามภาพปกด้านบนนะครับอยู่ตรงกลางเบอร์ของส.ศักดาติดต่อมาได้นะครับหรือติดต่อมาในช่วงรีวิวรถอยู่อาจจะไม่รับสายแต่ขออนุญาตโทรกลับนะครับฝากติดตามฝากไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง YouTube Channel ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์เหมือนเดิมแล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆมีคอนเทนต์เพื่อขายรถมือสองมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ส.ศักดากับ Fortuner สองจุดสี่ V สวยๆ ไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลคันนี้ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทลาไปก่อนสวัสดีครับ